สองสาม อ่ะนธีร์รถอยู่ไหนครับไหนรถคันไหน อันนี้เหรอสวยไหมครับ อันนั้นเหรออ๋อรถนธีร์คันนั้น สวยไหมล่ะลูก อ๋อสวยล้อสวยด้วย โอ้โหแล้วรถคันเนี้ย รถคันเนี้ยสวยไหมเนี่ยคันเนี้ย คันนี้สวยไหมคันเนี้ย สวยไหม สวยปะครับ สวยไหมลูก หืม เฮ้ยเหม็น เหม็นเนี่ย ไหนรถนธีร์อยู่ไหนชี้ให้พ่อดูหน่อย นี่เหรอ โอ้โหแล้วปั่นได้ยังอะ ปั่นได้ยัง ยังไม่ได้เลย ปั่นยังไม่ได้เลยคล่อมอย่างเดียว โอ้ครับรักไหมลูกรักรถไหม รักมากเลยเหรอ โอ้โห อันเนี้ย เหยียบทำไมอ่ะนธีร์เหยียบรถแล้ว อ๋ออ่านหนังสือสิอ่านสิ ชี้สิ ขารถ อ่ะอ่านสิอ่านหนังสือยังไง อ่านหนังสือยังไงอ่ะเปิดเปิดเปิด ปิดก่อนนะอ่ะปิดก่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ อ่ะอ้าวนธีร์อ่านหนังสือครับ เอ้าเปิดยังไงเปิดยังไงอ่ะ เปิดตรงนี้อ่ะตรงนี้นี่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 เอาเปิดสิ เปิดได้ไหม ไม่ได้เหรอ อันนธีร์ไปเอาหนังสือนธีร์มาปะ หนังสือนธีร์อยู่ไหน A N มดอยู่ไหนอยู่ไหน A N มดอยู่ไหนลูก ไปดูสิ อยู่ตรงไหน A N มดอะ ไปไปดูป่ะ A N มดอยู่ไหน A N มดอยู่ไหนหนังสือที่นธีร์ท่องทุกวันอะอยู่ไหน ไปเอามาเร็ว อยู่ตรงไหนลูก นู้นน่ะไปดูในกองสิอยู่ในกองน่ะ เนี่ยกองที่นธีร์รื้อจนเป็นภูเขาเนี่ย เดี๋ยว เร็วๆแล้วรถคันนี้รถใครเนี่ย ใครซื้อให้ ปู่ซื้อให้เหรอ สวยไหม อ่ะเล่นรถดิเล่นยังไงลูกเล่นให้ดูหน่อยลุกขึ้น อึ๊บ อ่ะเล่นยังไงลูก เล่นยังไงครับ เย้ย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  ไหนเปิดเปิดดิเปิดดิ เปิดยังไง อ้าวเปิดขึ้นมา มีอะไรอยู่ข้างในบ้าง เอ้า ไม่มีอะไรเลยอะ ทำไมของหายหมดเลยอะลูก อาทีเอาออกไปแล้วเหรอ อ้าวเบาะรถไม่มีอะไรใส่เลยอะ
ก็เจอ
ฮะ ยังไงดีอะ ต้องไปหาอะไรใส่แล้วแหละไป ใช่ไปหาอะไรมาใส่ปะไปเอาของมาใส่เดี๋ยว เนี่ยไปเอาของนี่มาใส่ปะเอาของมาใส่รถ ไปเอาของมาใส่รถ เอาแล้วมาใส่รถเร็ว อ้าวมาใส่ เอามาใส่เนี่ยเอาใส่เบาะรถเนี่ย เร็ว เอาเปิด เปิด เปิดเลย เปิดเลยอึ๊บเอาใส่ เออเก่งมาก ปิดโอ้โหเก่งมากเลย เอาเปิดอีกแล้วเหรอ เปิดเอออุ้ยเปิดอีกแล้วอ๋อ เอาออกเหรอ ใส่แป๊บเดียวก็ออกแล้วเหรอ <laughs> บ๊ายบายก่อนเลยลูกบ๊ายบายวันนี้นธีร์ไปก่อนนะครับจุ๊บจุ๊บ จุ๊บหอมกันจุ๊บจุ๊บ <laughs>